ที่บริเวณปราสาทโดนตวน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ พลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่ 2 เดินทางมาเป็นประธานในพิธีสืบสานประเพณีพิธีบวงสรวงปราสาทโดนตวน พร้อมด้วยพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 และคณะนายทหารโดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกรัฐบาล นายวิชิตไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นายปรียพงษ์ นามโส หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร พันเอกอัครพลมูลประดับ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ 1 พันเอกสุรกิจการเนตร ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประกอบพิธีเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองชาวตำบลเสาธงชัยให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข โดยประธานพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่ 2 เดินทางมาถึงได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประธานและผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและภัตตาหาร พระสงฆ์อนุโมทนาพิธีกรวดน้ำรับพรและพระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นเสร็จพิธีสงฆ์ต่อจากนั้นได้ประกอบพิธีบวงสรวงณประรำพิธีด้านหน้าปราสาทโดนตวน ประธานและผู้ร่วมประกอบพิธีได้ถวายมาลัยกรเปลี่ยนผ้าสบายให้กับเทวรูปภายในปราสาท ผูกผ้าเจ็ดสีที่เสาศิลาแลง และซุ้มประตูทางเข้าปราสาทโดนตวน โดยพราหมณ์นำบวงสรวงเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และมีการรำการแสดงตำนานการสร้างปราสาทโดนตวน ราวพุทธศตวรรษที่ 15-16 ปราสาทโดนตวนตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร เป็นปราสาทที่น่าท่องเที่ยวศึกษาเรียนรู้ และน่าอนุรักษ์ไว้โดยรอบๆบริเวณปราสาท ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีหน้าผากั้นระหว่างไทยกัมพูชา มีต้นไม้ใหญ่ มีธรรมชาติที่สวยงามให้นักท่องเที่ยว ได้มาเที่ยวชมมาศึกษาเรียนรู้ ทั้งเพื่อประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองชาวตำบลเสาธงชัยให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข